สวัสดีค่ะ ช่อง GG รีวิววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวแว่นตานะคะ อันนี้เป็นแว่นตาสำหรับอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นทั้งเลนส์กรองแสงธรรมดา แล้วก็เลนส์สายตานะคะ นี่นะคะ จีจี้สั่งมาเป็นสีเงินนะคะ เพราะว่าสินค้าแฟชั่นพวกนี้สีเงินมันจะมีมาเป็นพื้นฐานนะคะ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกแหวนสร้อยนาฬิกากำไลข้อมืออะไรพวกนี้ยังไงก็ต้องมีสีเงินมานะคะ จี้รู้สึกว่าสีเงินมันเป็นสีคลาสสิกนะคะ แล้วก็เราอ่ะเป็นคนที่หน้ากลม เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะใช้แว่นตากรอบกลมนะคะ จีจี้ก็เลยเลือกแว่นตาที่มันเป็นกรอบทรงนี้นะคะ มีที่รองดั้งให้ด้วยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ใส่แล้วสบายมากค่ะ เห็นชัดเจนมากค่ะ